เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moby Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองสำหรับโปรเจกต์ COA ห้า หรือการแข่งขัน Call of the Abyss ครั้งที่ ห้า ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะมีการจัดทีมแล้วก็เตรียมทำการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งครับที่รอทางด้านของสกิน COA ห้า ออกมา ซึ่งวันนี้ทีมงานมีการปล่อยภาพโปรโมทออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในคลิปคลิปนี้เราจะมาดูว่าเป็นตัวละครอะไรกันบ้างครับ โดย COA หนึ่งถึงสี่ ครับก็จะไล่เรียงตัว hunter กันมาที่เป็นสกินทองครับ ตั้งแต่ Hell Ember The Ripper Smiley Face แล้วก็ตัวล่าสุดอย่าง Game Keeper นะครับผม ตอนนี้มาถึงคิวของแม่สาวน้อยเกอิชากันบ้างแล้วครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสง่างามและสวยมากๆ โดยเกอิชาครับสกินของเธอจะเป็นสกินระดับ S หรือระดับสีทองครับผม ชุดที่เราเห็นครับก็จะคล้ายๆกับพวกไซเลบใส่กันครับ ชุดของเธอครับเป็นชุดสีขาวเหลือบๆไปทาง diamond หรือว่าสีแบบว่ารุ้งๆนิดนึงครับ กระโปรงที่เธอสวมใส่ครับจะเป็นกระโปรงสีทองก็มีทางด้านของขนสัตว์อยู่ด้วย แล้วก็บริเวณทางด้านของแขนก็จะมีการประดับประดาไปด้วยไข่มุก แถมด้วยผ้าคล้องแขนสีทอง แล้วก็ขนนกสีขาวด้วยนั่นเองครับผม คนนี้ยังมีทางด้านของ survivor อีก ห้า ตัวละครจากในภาพที่เราเห็น เดี๋ยวเราจะลองคาดคะเนครับแล้วก็เดี๋ยวลองคาดเดากันดู ที่จริงอ่ะผมมีข้อมูลมาจากทางด้านของเว็บไซต์รัสเซียอยู่แล้วด้วย แต่ว่าข้อมูลเนี้มันยังไม่ชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่ใช่ official ครับ ดังนั้นเราจะใช้คำว่าคาดคะเนหรือคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัวละครตัวนี้ครับ แล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลย โดยตัวละครตัวแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น Enchantress ครับจากข้อมูลที่เราได้มาครับผมก็เป็นตัวสาวแล้วก็มีผ้าคาดผมครับ คนที่ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของลูก้าหรือว่าตัวนักโทษครับ ตัวที่นั่งคุกเข่าอยู่ด้านซ้ายครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นทางด้านของต้นเรือครับ ส่วนถัดมาอีกนิดนึงครับด้านขวาเราเริ่มเห็นแล้วครับเป็น Postman แน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามีทางด้านของกระเป๋าส่งจดหมายอยู่นั่นเอง ส่วนคนที่คุกเข่าอยู่ขวาสุดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็น forward หรือว่ากองหน้านั่นเองครับผม โดยทางด้านของ survivor ทั้ง ห้า ตัวละครที่เราเห็นครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสกินระดับสีม่วงนะครับผม ซึ่งจะมีตัวละครที่ได้รับแบบฟรีๆด้วยนั่นคือบุรุษไปรษณีย์แต่ว่าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยยังไม่การันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมได้รับข้อมูลมาจากเว็บไซต์รัสเซีย ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลของเขาก็ค่อนข้างจะชัวร์อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม่ค่อยจะผิดพลาดสักเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเรายังคงต้องรอเพจ Official หรือว่าตัวเกมจริงๆเนี่ยมาทำการยืนยันว่าเป็นตัวละครอะไรบ้างนั่นเองครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสกินทั้งหมด สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาทยอยอ่านทุกๆคอมเมนต์แน่นอนนะครับผม ส่วนตัวผมผมบอกเลยว่าโปรเจกต์รอบนี้สวยมาก แตกต่างกับ COA หนึ่งถึงสี่ มากๆเลย เพราะ COA หนึ่งถึงสี่ เนี่ยจะออกมาในโทนสีดำและสีทอง แต่ว่ารอบนี้จะมาในโทนสีขาวและสีทองแทนนั่นเองครับผมอ่ะเอาละครับผมคลิปนี้มาเร็วไปเร็วครับ ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ